พระคาถาป้องกันตัวป้องกันคุณไสยต่างๆ พระคาถานี้ให้ใช้เสกภาวนาป้องกันตัวหรือเสกข้าวกินเสกน้ำกินป้องกันหรือภาวนาก่อนนอนเวลาต้องไปพักแรมตามสถานที่ต่างๆป้องกันการรบกวนจากวิญญาณร้ายหรือเสนียดจันไร ป้องกันภูตผีปีศาจและการกระทำทุกชนิดที่ใช้อำนาจอวิชชาและวิญญาณร้ายมาทำลายเราไม่ได้เลย ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า พุทธังกันตังธัมมังกันไป สังฆังกันอยู่ปิตตะระปิตตะลังกันสังกันเวกันอุดกันปิดกันนะกันในกันคุณกันใสกันเสน่ห์เล่ลมกันผีทั้งกลมกันลมพระพายกันคนชิบหาย คนตายไม่ดีกูจะกันฝูงผีมายีมายากันคุณกัญญา อักขระอักษรสามสิบสองตัวอรหังสวัสดีสิทธิสวาหะ พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาป้องกันตัวป้องกันการกระทำย่ำยีจากคุณไสยและภูตผีทั้งปวงได้ดีนักแล